จรเข้ามาแล้ว
ไม่มันคือผู้ทำงาน
เอ้าเหรอ มันจับอะไรอ่ะ
มันมันมันจับกิน
เอ้าเหรอ
จับกินถ้าถ้าใครสร้างผิดมันจะรู้
อ้าว หายไปแล้ว
โฆษณาอีกแล้ว
โฆษณาอีกแล้ว หมายความว่าถ้าเกิดอยู่ที่ถูกมันก็จะชนะเองนี่ตำรวจมา แล้วเราเป็นโจรหรือเป็นตำรวจ
ตำรวจ
เนี่ยมัน tap to start กดดิ
มีเด็กเกมไหม
เขาให้เราเลือกไง
ให้เราเลือก
อ้าวเราเป็นโจรแล้ว อ๋อไม่ใช่เลือกโจร
โอ้ กระถางต้นไม้
ดูได้ไง
ต้องวาง
you are potted plant
กระถางต้นไม้ต้องไว้ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้
hide แปลว่าซ่อนอ๋อเราซ่อนกระถาง แล้วโจรหาเจอหรือเปล่าเอาเจอ
ไม่ใช่หนูยังหนูไม่เจอหนูอยู่ตรงนี้
อ๋อโจรยังหาไม่เจอ ไม่ใช่ตำรวจผู้ร้ายตำรวจซ่อนหา ซ่อนของกับผู้ร้าย
ปืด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 
ลัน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 
ไปไป
เอออันเนี้ยไปเล่นที่นี่ได้
กินงำ โอเค ซ่อนตรงไหนดีเออ
เฮ้ยวิ่ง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  ไปไหนอะ
อันนี้หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
อ๋อเราอยู่ข้างล่างแล้วใครโดนจับไปอะ
เออเออคนเออไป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 
แล้วเขาให้เราไปไหน
โอเค
วิ่งไปเรื่อยๆ
ฮะ ฮะ
อ๋อเราต้องหลบไม่ให้โดนสีแดงใช่ไหม
ถ้าเราเป็นสีแดงมันจะพืช
เอ้ ยเข้าเส้นชัยแล้ว
เนี่ย
อ๋อหลบละให้ให้หลบสีแดง
โอเคถ้าโดนสีแดงจะกิน
นี่เนี่ยนะอ๋อนี่โน้ตบุ๊กมันบังอยู่ อ๋อนี่มันหลบมันหมอบลงไปแล้วเราก็ค่อยเดิน มันจะขึ้นมาแล้วสามสองหนึ่ง ยาย แกอยู่ไหนฉันจะหาแก
มากินกินอาหาร
ไม่เจอหรอกฉันหลบอยู่หลังกล่อง อยู่ไหนแสดงตัวออกมาซะดีๆ ไปต่อไปต่อ วิ่ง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 
กัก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  ดูเลยฉันได้ยินเสียง
ฉันได้ยินเสียงคนวิ่ง
ไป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 อย่านะ
เจอแน่
อย่ามาหาฉัน
ชนะแล้ว อ๋อยังไม่ถึงเหรอ
ห้ามโดนตีฉันนะ
เฮ้ยมีใครวิ่งนำเราไปอ่ะ
คนอื่น
เฮ้ยเราก็ได้ชนะอยู่นะ
เฮ้ยคุณอย่าตามมาเลยไหม
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green.